ครับสวัสดีครับวันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ ตาสว่างยังกล้าดีนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ห้องประชุมนะครับของสำนักบริการวิชาการชุมชนนะครับวันนี้เราจะมา ประชุมกันในเรื่องของ ถนนเด็กเดินนะครับผม มาสัมภาษณ์กันเลยสวัสดีครับพี่อานนท์
รู้ได้ไงผมชื่ออานนท์
เอาผมรู้จักคุณมาก่อน
รู้ได้ไงผมชื่ออานนท์
ผมรู้จักคุณมาก่อนอันนี้
เหรอ
ไม่ทราบว่าวันนี้เราจะประชุมเรื่องอะไรกันบ้างครับ
เขาบอกว่าถนนเด็กเดินนะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงกันนะครับผมก็มาตามหน้าที่นะครับเป็นคนไทยแล้วก็เป็นเด็กและเยาวชนครับต้องมาช่วยเหลือสังคมครับผมมีจิตอาสา
คนไทย จิตอาสาหรือจิตอาสาครับ
จิตอาสาครับผมตั้งใจทำงานเพื่อสังคมครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับในวันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศในการประชุมนะครับว่ามีใครทำอะไรกันบ้างครับผม สวัสดีครับไม่ทราบว่าชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับผมนายนันท์อุ่นใจครับ
เอาชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อจริงไม่เอา
ชื่อเล่นชื่อพี่โฮชื่อโฮปครับ
ชื่อฮบ
ครับ
ครับเรียนอยู่ที่
เรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนครับ
ตำแหน่ง ครับ
ตำแหน่งตอนนี้เป็นผู้ช่วยเหรัญญิกครับ
ผู้ช่วยเฮรัญยิกนะครับโอเคคนนี้ว่างงานมาตามมา มาดูอีกคนครับ ขออภัยครับ ขออภัยนะครับไม่ทราบว่าทำอะไรครับ
ลอกการบ้าน
ลอกการบ้านสุดยอดมากเลยครับลอกการบ้านต้องขออนุญาตนะครับเขากำลังทำการประชุมกันแล้วครับ
ตาสว่างจะฝ่าอุ่นอัวตาสว่าง